ใครบอกว่าซ้านต้าแจกของอย่างเดียว วันนี้ผมจะปลอมตัวเป็นซ้านต้ากวนคนในเมือง แอล เอ City แล้วพาไปเชือด จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีครับ มีของมาแจกครับ
มีของขวัญไหมอะ
มีเซอร์ไพรส์ครับ มีเซอร์ไพรส์ครับ
มามามามีอะไรมาเซอร์ไพรส์
อ่าขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แจกนะครับ
อะไรครับอะไร
เดี๋ยวไม่บอกอ่ะ เดี๋ยวผมพาไป มันเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ
ก็คือแบบจัดให้หมดแล้วครับ
โอเคโอเค ถ้าถ้าลูกช้างมีจริงช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
โดนกูเชือดแน่ <laughs> ก็คือกติกาง่ายๆครับ ต้องห้ามลืมตานะครับ ต้องหลับตาไว้ก่อน
ได้ครับ ได้ครับได้ได้
เซอร์ไพรส์นี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ก็คือของดีมากครับ โอเคถึงแล้วครับ ก็คือของขวัญจะอยู่ชั้นสองนะครับ ผมจัดให้หมดแล้วครับ อ่ะลงมาเลยลงมาเลย
โอเคครับ
ก็คือต้องหลับตาก่อนนะ ห้ามลืมตานะ
โอเคครับ
ถ้าลืมตาคือว่าฟาวนะครับ โอเคครับ ลืมตาได้เลย
<laughs> ชิบหายแล้วครู